พี่คะหนูขอยืมเสียงคนเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะที่กรี๊ดเมื่อกี้ หนูขอยืมเสียงมาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เสียงเหลือมากเลย อ่าหนูขอขอบคุณค่ะ เอฟ ซี นะคะบ้านเซฟโซนเสียงปรบมือหน่อยจ้า หนูขอขอบคุณอุ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะฝากน้องต้นข้าวยาอมแก้เจ็บคอ จริงๆนะคะเนี่ย อ๋อขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี พลังเงียบอยู่กับหมูมาตั้งแต่แรกเลย เสียงตบมือหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณช่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮียหมู อยู่ตรงไหนอะคะ โอ้รู้ด้วยนะคะสงสัยเป็น เอฟ ซี แล้วก็คุณลุงสมพรอยู่ตรงไหนคะหายดีแล้วนะคะหายดีแล้วคุณลุง มีใครมาอีกรายงานตัวหน่อยโยหมูกรอบนะคะแล้วก็ ช่องใหม่เหรอคะไม่เคยเห็นเลยสวัสดีค่ะชื่อช่องอะไรคะ มานา พูดเองเลยได้ปะคะยาวมากเลย อ๋อค่ะมานาสตอรี่ใช่ไหมคะ พ่อนุชถูกใช่ไหมคะพ่อนุชพูดถูกอ่าแล้วก็ขอสวัสดีนะคะอ่าพ่อพ่อแม่แม่ที่ดูหนูอยู่ทางไลฟ์สดทั่วประเทศนะคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะคะหนูขอโทษที่หนูเสียงไม่มีเลยนะคะอย่าโกรธหนูนะ เดี๋ยวมาช่วยหนูร้องเพลงเร็วสักหน่อยได้ไหมคะ คนกรุงเทพพร้อมนะ เสียงอาจจะไม่ได้นะคะทำนองไปก่อน นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีและคงไม่มาดีกว่า เขานั้นคงแน่นานเบื่อน้ำตา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลุยกันทิ้งกันไม่คอยกัน ไปได้ดีมีค่าแล้วลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อลุงพ่อพ่อแม่แม่ลุย นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียว ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย ท่อนไหนสูงๆร้องไม่ถึงเดี๋ยวยื่นไมค์ให้ให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ได้เจอ ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวง ขอบคุณค่ะ นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวกัน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า